ตกลงว่าแกเนี่ยจะมาอวดผู้ใหม่ใช่ไหม ไม่ได้มาอวดหมูฮ้องฝีมือแกหรอก
แล้วแม่อยากรู้จักกับสนุกหรือเปล่า นี่ดูสิแม่ วันนี้ที่โรงเรียนเขาสอนทำหมูฮ้อง
โอ้ย นี่ น่ากินมากเลยอะนี่ถ้าแม่บินกลับไปหาเราได้นะนี่แม่บินไปหาเราแล้วนะเนี่ย ยายพิมพ์ นี่ตกลงว่าแกเนี่ยจะมาอวดผู้ใหม่ใช่ไหม ไม่ได้มาอวดหมูฮ้องฝีมือแกหรอก
แล้วแม่อยากรู้จักกับสนุกหรือเปล่า
แล้วแกไปรู้จักเขาได้ยังไง นี่หรือว่าตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ย แกเลิกเรียนแล้วแกก็ไปหาแฟนเหรอ
อืมใจเย็นสิแม่ สนุกเขาก็เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนั่นแหละ อ่ะ แม่คุยกับเขาเองแล้วกัน
สวัสดีสนุกครับ
โห เข้าทางแม่ได้แบบนี้ก็ ทางสะดวกแล้วสิ
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า